ราคาทองคำวันที่ 11 ธันวาคม 2568 15:23 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น 150 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ 63,300 บาท ขายออก 63,400 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 62,034 บาท 72 สตางค์ ขายออก 64,200 บาท มีการปรับทั้งหมด 14 ครั้งด้วยกันนะครับ นะครั้งที่ 1 ปรับเพิ่มขึ้น 300 บาท ครั้งที่ 2 3 4 5 ปรับลดลงครั้งละ 50 บาท ครั้งที่ 6 ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 7 8 ปรับลดลงครั้งละ 50 บาท ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ปรับเพิ่มขึ้นครั้งละ 50 บาท ครั้งที่ 11 12 ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 3 ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 4 ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลยนะครับ